เตรียมพบกับการ์ดเกมเพียไค Starter Set ชุดที่ หนึ่ง เร็วๆนี้
สวัสดีครับ ผมกิติธรพันโคกรวดครับ ม็อบครับ ในเรื่องนี้ก็พากย์เป็นตัวละครที่ชื่อว่าม็อบบี้ครับ ก็แหม Reviewman The Movie เขาฉายจำกัดโรงนี่นา ก็โรงหนังแถวบ้านเรา มันไม่มีเซ็ตน้ำกับป๊อปคอร์นของ Reviewman นี่นา เนี่ย นี่ก็เซ็ตเกือบสุดท้ายของที่นี่แล้วด้วยนะ เป็นเด็กคนหนึ่งที่มีความหลงใหลและชื่นชอบในตัว Reviewman มาก ชอบมาก ชอบ Reviewman มากๆเลยครับ เออ ก็เนี่ยจาก character เขาเป็นเด็กที่แบบว่ามีความกล้าหาญมุ่งมั่น แต่ก็จะบอกว่ากล้าหาญมากไหม ไม่รู้ครับ ยังแต่ว่าต้องไปติดตามกันดูว่าตัวละครนี้จะมีอ่า character หรือว่าลักษณะนิสัยเป็นยังไงต้องติดตามดูครับผม
ประหลาดใจประหลาดใจ
โอ้ดังเลยใช่ไหมโห
โอ้
โอ้
โอ้โหแล้วกันไม่ต้องเอาอ่าง
อ๋อโหโหดีกว่าเนาะ
โอ้
โห
นี่มันอะไรกันน่ะ
โอเค
จู่ๆเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้
เราถึงมาอยู่ที่นี่ได้
แล้วเราจะกลับบ้านยังไงเนี่ย
จ้ะ โห นี่มันอะไรกัน จู่ๆเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้ โห นี่มันอะไรกันทำไมจู่ๆเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้โห นี่มันอะไรกัน โห นี่มันอะไรกัน ทำไมจู่ๆเราถึงมาอยู่ที่นี่ได้ ใช้คำว่ายากไหมอ่ะผมว่าเป็นการตื่นเต้นมากกว่าเพราะผมไม่ค่อยได้พากย์อะไรที่เป็นแบบเป็น storyboard ที่ไม่มี sound ไม่มีอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยเออก็จะได้เจอแบบว่าได้เป็นภาพแบบมาเป็นภาพแล้วก็มีบทแล้วเราก็พากย์ improvise อารมณ์เอาอะไรอย่างเงี้ยครับโดยที่มีแบบว่า Reviewman เป็นคนควบคุมการผลิตก็จะบอกว่า feel ประมาณนี้ character ประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องแบบพยายามอินกับ character ให้ได้ครับแต่พอพอเข้าใจ character ที่เขาบีบมาแล้วก็ผมว่าก็ไม่ยากครับสนุกดีครับแต่ตื่นเต้นตื่นเต้นตื่นเต้น อย่าพูดบ้าๆนะ <coughs> เออกินน้ำแป๊บ เฮ้ยอย่าพูดบ้าๆนะถ้าเป็นตะเข็บชายแดนก็ต้องขึ้นโรมมิ่งเซ่ถ้าเป็นตะเข็บชายแดนก็ต้องขึ้นโรมมิ่งโรแม่งเลยว่ะ ถ้าเป็นตะเข็บชายแดนก็ต้องขึ้นโรมมิ่งเซ่ ก็แหม รีวิวแมน รีวิวแมน The Movie
ฝากผลงานหน่อยครับ
ผลงานของผมเรื่องนี้หรือเรื่องอื่นทุกเรื่องครับ <laughs> ก็อย่าลืมติดตามเรื่องนี้ด้วยนะครับอ่าก็ฝากตัวละครที่ชื่อม็อบบี้และตัวละครทุกตัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับอย่าลืมดูนะครับจ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับ ผมทอยศิวพันธ์บุญยรัตพันธ์ครับ วันนี้เรามาพากย์เป็นนี่เลย ทอย พากย์เป็นทอยฮะ งงไหมงงเหมือนกันนะฮะ หรือว่าที่นี่จะเป็นตะเข็บชายแดนนะ โอ้ยสวยแล้ว เป็นตัวละครที่เรียกได้ว่าเป็นตัวสร้างเสียงหัวเราะเลยดีกว่าฮะเป็นตัวเฮฮาเป็นตัวโวยวายเป็นตัวที่ถ้าขำก็ขำถ้ารำคาญก็รำคาญไปเลย หรือว่าที่นี่จะเป็นตะเข็บชายแดนนะ ที่นี่จะเป็นตะเข็บชายแดนนะ ที่นี่จะเป็นตะเข็บ
มันไม่ค่อยช้าป่ะทอยจุดเดิมเลย พากยากไหมครับ
จริงๆมันควรจะยากนะแต่ทีมงานเขาเก่งฮะทุกคนเตรียมงานมาดีฮะ <laughs> พูดอวยซะหน่อยทีมงานอยู่หลังกล้อง <laughs> ก็ก็ค่อนข้างยากครับผมแต่ว่าก็มีการเตรียมตัวมาก่อนแล้วก็บวกกับว่ามีพี่ปายส่งบทส่งตัว storyboard มาให้เราดูแล้วเราก็ทำความเข้าใจไปก่อนระหว่างนั้นก่อนที่จะมาพากย์แล้วพอมาพากย์มันก็แทบไม่ได้เปลี่ยนอะไรจากใน storyboard เลยเราเลย get อยู่แล้วว่าอารมณ์ประมาณไหนพากย์ประมาณไหนแล้วก็ลองดีไซน์เอา
ให้พี่เก็บแอคไว้ไหมหรือว่าเองจะเลี้ยงใหม่
ใหม่เลยก็ได้ครับ
อ่าอ่าระหว่างระหว่างไอ้ม็อบพูดเองก็โวยวายเลี้ยงไปเรื่อยนะพอม็อบมันพูดโลมมิ่งเนี่ยสวนแทรกไปเลยนะสวนแทรกไปเลยหรือว่าที่นี่จะเป็นตะเข็บชายแดนนะ
หรือว่าที่นี่จะเป็นตะเข็บชายแดนนะ แล้วถ้าคนที่มาเจอเราไม่ใช่ตำรวจตระเวนชายแดนของประเทศเราอ่ะ พรุนนะ
ปากเสียแม่แม่ดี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 มีความรู้สึกไงบ้างครับได้มาพากย์เรื่องนี้
ดีใจครับผมนานๆทีจะได้พากย์เป็นตัวแบบตัวเด่นกับเขาบ้าง <laughs> ครับผมดีใจมากครับแล้วก็เป็นเกียรติมากเพราะว่าเรื่องนี้นะฮะมีนักพากย์ที่เป็นมืออาชีพมีโอกาสได้ร่วมงานกับพวกพี่ๆเขารู้สึกเป็นเกียรติมากครับอย่าลืมนะฮะเรื่องนี้พลาดไม่ได้เลยพากย์เป็นทอยนะฮะ ครับ
ค่ะชื่อการค่ะการกมลทิพย์ประดิษฐ์กุลค่ะพากย์เป็นน้องโจค่ะ
ม็อบทอย
ฮะ
ฉันมาแล้ว ขอบใจนะเพื่อน
ก็ตัวละครที่พากย์ตัวน้องเขาจะแบบมีความเป็น สาวๆนิดนึงเป็นเป็นเด็กผู้ชายที่ดูอ่อนแอก็ตรงกับนิสัยส่วนตัวของการเองด้วยเพราะว่าการก็จะเป็นคนที่แบบว่าขี้อายพูดน้อย
แต่ประมาณนี้ก็โอเคเพราะ character ตัวนี้มันจะเป็นผู้แบบเหนียมอาย
เสียดายเซตน้ำกับป๊อปคอร์นของ ReviewMan จังป่านนี้คงหมดแล้วสินะเอ๊ะ ให้ฉันเหรอ
เออ โอเคมีความรู้สึกยังไงบ้างครับที่ได้นำภาพตัวละครนี้
รู้สึกว่ามัน แอบยากกว่าพากย์ตามเสียง original เพราะว่าเราไม่รู้อารมณ์ของตัวละครเพราะว่าเราเห็นเป็นแค่ storyboard
เขินๆนิดนึงยิ้มยิ้มเขิน
ๆขอบใจนะเพื่อน
ขอขอยิ้มแรงกว่านี้หน่อย <laughs> ยิ้ม เพราะงั้นเวลาเราพากย์เราต้องยิ้มไปด้วยยิ้มไปด้วยในกล้องพี่ตั้งไว้อยู่พี่เห็นนะว่าเรายิ้มไม่ยิ้มอ่ะ <laughs> ยิ้มไปด้วยยิ้มไปด้วย
<laughs> ขอบใจนะเพื่อน เดี๋ยวฉันโอนค่าของไปให้นะ ช่วยด้วย ม็อบทอยนายอยู่ไหนอะ
พี่ขอมาเต็มๆเลย ถ้าเวลาเรายืนเราสามารถแสดงท่าออกมาได้เต็มที่แล้วเสียงมันจะพลังมันมาจากข้างล่างได้ทั้งตัวเลยเราปล่อยมาเต็มๆเลยช่วยด้วยบอสทอย นายอยู่ไหนตะโกนนี้เลยนะ เอาไปเลยนะ ออกไปสุดๆเลยนะ สุดพลังเลยนะ ให้เหมือนกับใครอยู่ข้างหลังห้องเนี้ยเหมือนตอนนี้การถูกขังอยู่ในห้องปริศนา ต้องการออกไปให้ได้
ช่วยด้วย ม็อบทอย นายอยู่ไหน พวกนายอยู่ไหน ฝากการ์ตูนแอนิเมชันเรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม พวกเรา
สวัสดีดิ
สวัสดีหรือว่าอีกว่า
สวัสดียัง
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ยังไม่แนะนำตัวเหรอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
เรา
พวกเรา
ทานุดัน
พวกเรา เรามาชุมนุมตั้งกลุ่มใจรักสมัครสมาน
เราทานุดัน
สามสี่
สวัสดีครับ
พวกเรา
ธานุดัน
ครับผมซีครับ อะโถเอ้ยแค่เสียงดังนิดเดียวจะร้องไห้เลยเหรอโจ
แบงค์ครับ
เฮ้ย คนเขาอุตส่าห์คุยดีๆด้วยทำไมทำงี้แวะ
ผมเอ้ยครับ
เอ
ปอดแหกตุ้งติ้งยังวะ เฮ้ยแบงค์สั่งสอนให้มันรู้จักคำว่าแมนแมนกว่านี้หน่อยแด้ก็รู้สึกดีครับรู้สึกเป็นเกียรติที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในหน้าประวัติศาสตร์นะครับเอ่อซึ่งการ์ตูนเรื่องนี้จะรุ่งหรือจะร่วงนะครับผมก็ต้องอยู่กับที่คนทำแล้วครับว่าจะทำออกมาได้ดีขนาดไหน
ผมเชื่อผมเชื่อว่าดีผมเชื่อว่าดี
ผมเชื่อว่าไม่ดี โอ้ยดีดีก็อยากให้ติดตามชมกันนะฮะ สีหน้าดูมีความสุขจังเลยนะ ไปดูหนังหลอกเด็กที่เพิ่งเข้าโรงมาสินะม็อบบี้ <laughs> เฮ้ยสีหน้าดูมีความสุขจังเลยนะไปดูหนังหลอกเด็กที่เพิ่งเข้าโรงมาสินะม็อบบี้
รู้สึกดีครับที่ได้มาเป็นส่วนหนึ่งในงานอันทรงคุณค่าผลงาน ReviewMan นี้จากช่อง YouTube นะครับแล้วก็กลับกลายมาเป็นการ์ตูนไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนเราก็ตอนพากย์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหนแต่ว่าก็คาดหวังว่ามันจะออกมาดีแล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบครับเฮ้ยเดี๋ยวเซ่พวกเราสามมาคุยด้วยดีๆนะเนี่ย ฮะ <laughs> อะโถเอ้ยแค่เสียงดังนิดเดียวจะร้องไห้เลยเหรอโจ ละน้อยน้อยน้อยปากดีนักนะใช่ครับ
ผมก็รู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยครับที่ได้รับ
ประทานอาหาร
ครับ
เร็ว
ครับก็เป็นเกียรติครับเป็นเกียรติมากครับที่ได้มาพากย์การ์ตูนการ์ตูนของ อ่าเป็นเกียรติมากๆเลยครับที่ได้มาพากย์การ์ตูน
มึงนี่นะแบบ
ครับก็เป็นเกียรติมากครับได้พากย์การ์ตูนหรือ <laughs> พูดสามรอบแล้ว เอ่อการได้มาพากย์การ์ตูนอันนี้ครับมันไม่ใช่การ dubbing
รับบทอะไรบอกด้วยบอกและ character ของเราคือยังไง
ก็ได้รับบทเป็นแบงค์นะครับแบงค์นี่ก็จะเป็นเหมือนแก๊งแก๊งนักเลงประจำ หมู่บ้านนะฮะจะมีพวกแบบแก๊งเวลาแบบมีคนเพศเดินมาจะแบบเอ้ยเจอกันอีกแล้วเว้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยเก็บไว้ให้เขาดูบ้างโอ้ย
<laughs>
<laughs> เอายังเหรอ <laughs> โอ้ยดีดีหัวเราะหัวเราะยังไงต้องหัวเราะอ๋อเดินมาใช่ไหมเดินมาอืม <laughs> เฮ้ย
ผมก็รับบทเป็นเอยครับ เป็นหัวหน้าแบงค์ครับ
เอ้าผมเป็นนายธนาคารเหรอ
ใช่
เอาไง
ผมเป็นหัวหน้าคอยสั่งการใครมาเซ็นชงเซ็นเช็คอะไรก็ติดต่อผมได้นะครับผม
ไม่ใช่
เท่านั้นแหละฮะ เฮ้ย ปอดแหกตุ้งติ้งยังวะ เฮ้ย แบงค์สั่งสอนให้มันรู้จักคำว่าแมนแมนกว่านี้หน่อยเด้ไปอีกโลกหนึ่งแล้วมึงยังมีเวลามันมันกำลังแกต่อยวะมึงมุ่งมั่นกันจังวะ
ผมรับบทเป็นซีครับผมในเรื่องก็
เป็นลูกน้องเอิร์ธครับ
อ่าเป็นลูกน้องเอิร์ธครับ นี่เอิร์ธเป็นหัวหน้าซีหัวหน้าแบงค์ครับผมพี่ปายเนี่ยเหมือนเขามีความแค้นอะไรกับพวกผมก็
ใช่
ก็จับเรามาทำ character ที่มันฉีกออกไปจากที่เราเป็นกัน
ใช่
นะครับปกติเราก็นั่งพับเพียบนั่งคุยกันพับเพียบคุยกัน
ปกติผมคือผมตอนแรกผมจะไม่รับแล้ว
เออ
ปกติผมรับพากย์แต่แบบตัวพระเอกหรือว่าเพื่อนพระเอกแล้ว
เออประมาณนั้น
อยู่ไหมผมพากย์ตัวร้าย
ต้องมี acting coach ด้วยนะเราไม่รู้
ใช่
character แบบนี้
ใช่เราเราไม่รู้มันมันฝืน character จริง ๆ เรามาก <laughs> ว้ายสะใจโอ้ยเฮ้ยแกอย่าเปลี่ยนเรื่องดิวะ แน่จริงก็มาบวกกันต่อเด้
เฮ้ยเฮ้ย กลัวเหรอจ๊ะน้องจ๋า
เอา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 มอบบีแกอยู่ที่นี่เองด้วยหรือจำได้ไหมว่าถึงไหนและเอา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 มอบบีมอบบีมอบบี
แต่ก็เราก็พยายามทำอย่างที่เขาต้องการนะฮะ
ลำบากใจฮะ
ใช่เป็นงานของเขาถ้าเป็นงานของเราเราก็จับเขาเป็นตัวอย่างนี้เหมือนกันนะครับ
ไม่ไม่พากย์เลยเป็นงานผม
เอาเหรอ
ใช่
เออ
มาแอะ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 
เอาแต่รูปมาแปะอย่างเดียว
เออ
นะฮะมันไม่ใช่การ dubbing มันเป็นการที่เราให้ character voice มันไปนะครับก็ทุกตัวก็เป็นเสียงของเราเอง เป็น character ของเราเองที่เราทำนะครับผมก็รู้สึกดีใจครับ แล้วก็ขอบคุณยาหม่องเสียงเพียวอิ้วยาดมโป๊ยเซียนนะครับ
สำหรับใครที่อยากสนับสนุนแอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะก็สามารถซื้อเสื้อ ReviewMan ได้นะครับผม
อ่าครับผม
นี่ขายให้ด้วยเป็นไงดีไหมดีไหมดีไหม
นี่ของกูของกู
เอาเหรอ
นี่นี่ฝากแอนิเมชันเรื่องนี้นะฮะต้องบอกเลยว่าพี่ปายเขายอมตัดแขนตัดขาเลยเพื่อทำเรื่องนี้เลยนะฮะ
ได้ข่าวว่าขายไต
อ่าใช่ครับ การที่แอนิเมชันเรื่องนี้มันจะประสบความสำเร็จได้หรือไม่ได้เนี่ยขึ้นอยู่กับผู้ชมด้วยเนาะอยากให้ทุกคนติดตามกันครับ แล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กดไลค์กดแชร์
ด้วย
ใช่ครับ เป็นกำลังใจให้รีวิวแมนของเราด้วยนะครับ เผื่อว่าวันหน้าเขาจะได้มีงานมาจ้างพวกเราอีกนั่นนั่นเป็นประเด็นหลักเลยฮะ
ครับก็
ก็
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ริกนะครับ พากย์เป็นริก
กะอีแค่ม็อบบี้น่ะ ผมสั่งสอนมาให้เองดีกว่า ไม่ต้องถึงมือลูกพี่หรอก
ก็ค่อนข้างจะเป็นประสบการณ์ที่หายากครับที่จะได้มีโอกาสพากย์แอนิเมชันที่สร้างโดยคนไทยแบบนี้นะฮะเป็นผลงานที่ค่อนข้างท้าทายครับเพราะว่าเริ่มพากย์จากไม่มีอะไรเลยแถมเราเป็นคน design character เองก็ค่อนข้างจะยากเพราะว่า <laughs> ปกติทำแต่งานที่เป็น dubbing ที่มี original มาก่อนนะครับภูมิใจกับผลงานชิ้นนี้มากครับติดตามกันเลยครับกับเพียไค
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แอมแวะมาบอกว่าเพียไคฉายแล้วนะคะสำหรับเรื่องนี้แอมพากย์เป็นองค์หญิง
ฮะ อ๋อ
ยังไงก็อย่าลืมติดตามชมเพียไค
เน้นคำว่าม็อบบี้ให้พี่ด้วยนะคือจริงๆไอ้ม็อบบี้มันชื่อม็อบบี้แต่ว่ามันไม่ชอบชื่อนี้มันชอบให้คนอื่นเรียกม็อบเฉยๆแต่ว่าไอ้เนี่ยไอ้เนี่ยก็เหมือนกันมันรู้ว่าไม่ชอบมันก็เลยกวนตีนพี่ขอกวนตีนเน้นม็อบบี้มากกว่านี้
ย้ำตัวเองให้จำว่ายังหายใจลมเมื่อไรก็ลุกขึ้นมา ยังสู้ไม่ถอย ค่อยๆเป็นค่อยๆไปและในสักวันหวังว่าจะได้พบกับชัยชนะ เชื่อมั่นในตัวเอง Fight ก็เพียงใคร